เจฟขยับขาที่ไหนลูก อุ้ยแหวกได้มากกว่านี้หรือเปล่า
พอแล้ว ครับผม ก็สวัสดีครับอ้าวไม่อันนี้ไม่
อ่ะเต็มรางวัลเราถามจริงๆเราเบื่อการรับรางวัลหรือยัง
ถือว่าเป็นเกียรติมากเพราะว่าจริงๆแค่ได้ร่วม
อ่า
list กับคนเหล่านี้อ่ะมันก็โหเป็นเกียรติมากแล้วทุกคนเป็นตัวท็อปมากๆ
อ่าฮะ
พี่อยากรู้ความรู้สึกที่เดินไปหยิบรางวัลตัวนี้ออกมาเป็นยังไงบ้าง
โอ้มันรู้สึกว่าขอบคุณจริงๆขอบคุณตัวเองอ่ะตอนนั้นอ่ะที่เดินขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าที่เราพาตัวเองมาครึ่งทางแล้วแฟนคลับพาเราไปครึ่งทาง
อ่า
การรับรางวัลในทุกๆเวทีมันมีความตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตลอดเลยมันไม่รู้ว่าทำไมมันตื่นเต้นแต่ว่ามันแบบ
อ่า
คือทุกคนดูจริงจังมากเนี่ยหรอฮะทุกคนเดินไปแบบว่า รับอะแล้วผมรู้สึกว่า
อ่า
มันมีความมวลนั้นอยู่
อ่า
ที่แบบทุกคนเป็นคนที่มันมีเกียรติได้รับสิ่งนี้ทั้งนั้นอะไรเงี้ยก็เลย
อ่า
มีความเกรงตรงนั้นอยู่ประมาณนึง
อ่า
ไม่ย้อนกลับไปวันที่เราทำเพลงเราคิดว่าเราจะต้องได้รางวัลเราเตรียมไหมว่าเราจะมีสคริปต์ยังไงหรือจะต้องพูดยังไงหรือทำหน้ายัง
มี speech ไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเริ่มคิดตั้งแต่วันทำเพลงเลยเหรอ
ไง มันต้องมีความเตรียมพร้อมไหมว่าเราต้องได้ยืนตรงนั้น
เออ
ไม่จริงๆพูดตามตรงเลยไม่เคยคิดเลยแล้วก็จริงๆนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เกินความคาดหมายใช่เกินความคาดหวังไปเยอะมากแล้วก็
เกินฝัน
อย่างที่บอกเลยก็คือ เราได้เห็นเลยศิลปินทุกคนอะใน list อะก็คือแบบโอ้เก่งๆกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า อ่า
มันเป็นการย้ำเตือนมากกว่าว่าเรามีความสุขแค่ไหนตอนที่เราทำงานแล้วก็ขอบคุณตัวเองมากๆขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับเองมากๆ
อ่า
การทำเพลงในยุคนี้มันยากนะเจเพราะว่าแต่ละคนก็ค่อนข้างมีสไตล์แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัว
ผมว่าตลาดมันกว้างขึ้นก็จริงแต่การที่เราจะแบบ break through หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีความยากของมันอันนี้ถ้าคนคิดว่าโอ๊ยฉันจะแบบจะดังหรืออะไรเงี้ยแต่ผมให้มองว่าการทำเพลงการทำศิลปะมันคือความสุขมากกว่าแล้วมันอาจจะไม่ต้องไปแข่งกับคนในตลาดเราไม่ต้องพยายามแบบทำเพลงฮิตหรืออะไรแต่เราทำเพลงแบบเราแล้วสุดท้ายถ้าเพลงเรามันเป็นของเราจริงอ่ะมันจะแตกต่างในตลาดด้วยตัวเอง
อ่า
อะไรที่มันทำให้เราลองว่ามันเป็นเพลงของเราเพราะว่าเจก็ค่อนข้างที่
อ๋อไม่มีเงินเลยตอนนั้น
อะไร
เส้นทางการเดินทางเราค่อนข้างที่จะยาวนาน
<laughs> พูดไปแล้ว ใช่ใช่จริงๆตอนนั้นอันนี้พูดจริงๆเลยคือเริ่ม produce เพราะไม่มีเงินจ้างเขาทำก็เลยต้องทำเองทุกอย่างก็เลย
อ่า
produce เป็นเขียนเนื้อเองเขียนเมโลดี้เองเพราะว่าไม่มีเงิน แต่มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อการเขียนเพลงเองมันไม่ได้ยากนี่หว่ามันแค่เราต้องเอาตัวเองออกมาแล้วกล้าที่จะเขียนมากกว่าไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองยังไง
เออ
แล้ว goal ของเจฟมัน
มีไหม
ในการเป็นศิลปินที่หลัง
ผมว่าจริงๆมันเป็นความฝันผมเสมอว่าอยากทำ world tour เนาะซึ่งตอนนี้มันก็ค่อยๆ
อ๋อ
อืม
เราก็เริ่มเดี๋ยวจะมีเฟส2ที่เราไปในเอเชียที่เมืองที่เราไม่ได้ไป
อ่าฮะ
แล้วก็อาจจะมีไปในโซนที่เป็นแบบโซนยุโรปหรือโซนอเมริกาบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตาม
อะไรที่มันทำให้เจฟมีความประสบความสำเร็จในวันนี้ถ้าถามแบบ
พี่สื่อไงครับ
โอ้ยอยู่เป็นอยู่เป็น
ปากหวานมากเลยอ่ะ
ตัดแบ่ง
เป็นยังไงบ้างเหมือนอะไรที่รู้สึกแบบว่าเราไม่ท้อแท้ระหว่างทางเพราะบางคนรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ดังก็ไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม จริงๆผมเป็นคน obsess กับการร้องเพลงมาก
อ่าฮะ
ไม่มีใครรู้เลยคือที่ผมเล่าคือเรื่องจริงคือเมื่อก่อนอ่ะผมชอบร้องเพลงจริงแต่เพื่อนผมไม่ชอบไง
อ่ะ
รำคาญ เออคือแต่เรา obsess กับมันมากจนเรารู้สึกว่าต่อให้เราไม่ทำอาชีพนี้เราก็ยังร้องเพลงอยู่เหมือนเดิม
อ่า
มันคือความสุขในตอนที่ทำมากกว่าความสุขตอนที่เราได้ feedback มามากกว่า
แต่พอวันนี้เราประสบความสำเร็จเราเคยมองย้อนกลับไปไหมว่าถ้าตอนนั้นเราทิ้งหรือตอนนั้นเราแบบ
อ่า
เออเราหยุดลงกลางทาง
หรือวัน ที่น้องด่าเราที่เราร้องเพลงในห้องน้ำแล้วมันเสียงดังอ่ะ เออ
ก็จริง ๆ ก็รู้สึกเนี่ยตอนที่มองเงยหน้าใน stage เออขอบคุณเนาะที่เราไม่เลิกล้มไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วหวังว่ารางวัลนี้มันจะเป็น inspiration ให้กับ วันนี้มีน้องๆศิลปินมาที่เป็นศิลปินใหม่ ๆ ด้วย หวังว่ามันจะเติมไฟให้เขาเนาะในการทำงานเพลงที่แบบตัวอยากจะทำมาตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนผมรู้สึกว่ามันยาก มันไม่มีใครมาบอกไงว่าต้องทำยังไงไปต่อยังไงอะไรเงี้ยเออมันแค่ว่าเราใช้ความรักนำไป
อ่ะแล้วถ้าคนถามว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเจฟจะบอกน้องๆยังไงบ้างเวลาน้องถามอ่ะ
ฮะ
เวลาน้องๆถามว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จอย่างพี่เจฟเราจะเนียนนะแนะแนวยังไง
ผมว่ามันไม่มีคำว่าประสบความสำเร็จอย่างใครหรอกประสบความสำเร็จอย่างเจ๊ประสบความสำเร็จอย่างนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีแต่ความว่าประสบความสำเร็จแบบที่ตัวเองจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถ copy ใครเพื่อให้เราประสบความสำเร็จได้ เราต้องเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดมันถึงจะประสบความสำเร็จได้
แต่สมมติถ้าเขามาขอคำแนะนำแบบว่าเอ้ยเขาแบบเขาเจออย่างเราที่แบบมีคนบอกว่าหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกเขาว่าอย่างไร
เขาอยากเป็นเหมือนพี่เจฟ
ผมว่าหาตัวเองให้เจอ แล้วก็หางานศิลป์หา experience ที่เราเจอมาในชีวิตอะเอาออกมาเขียนเขียนสิ่งที่อยู่ในใจ แล้วก็อย่าพยายาม ไปทำให้มันเหมือนแบบเหมือนใครบางคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรตามกระแส
พี่
ไปอย่าไป copy เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอมันเป็นตัวเรามันจะมี sound อะไรหลายอย่างอย่างผมเนี้ยตอนเด็กๆ แม่บ้านชอบเปิดเพลงหมอลำอย่างเงี้ยลูกทุ่งอย่างเงี้ยมันก็มี sound พิณ sound อะไรบางอย่างในเพลงคือมันเป็นอะไรที่unique
อ่า
เพราะเราโตมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่สุดคือเอา sound ที่มีอยู่ในตัวเอามาเขียนเพลง
อ๋อนึกว่าเจฟจะไปหอราม
อ๋อก็
ไม่แต่สงกรานต์เราก็เต้นไว้ดีอยู่นะ
อาจจะ ก็
สงกรานต์เราเต้นกันอยู่
ไหนๆพี่ลำไยเขามาประกาศชื่อให้เราแล้ว
อ่า
อ่า
จะมี collab กันเหรอ
ของจริงของแท้
featuring กันไหมมี featuring ไหม
วันนี้เซ็นเซอร์ยากมากเพราะว่าไม่รู้จะร้องท่อนไหนเลย
อ้าว
เราอยากจะแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากเป็นนักร้องยังไงบ้าง
ครับ จริงๆก็อยากให้ คือมีความสุขต้องถามตัวเองว่ามีความสุขกับการทำสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า เรามีความสุขจนเรารู้สึกว่าหยุดไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามีความสุขตรงนั้นอะทำไปเถอะแล้วก็เรื่องของ feedback เรื่องของ reward เรื่องของอะไรเงี้ยมันเป็นหน้าที่คนอื่น หน้าที่ของเราแค่ทำงานที่มีความสุขทำงานที่ดีก็พอ
เจฟอย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
อ่ะ
มันทิมหน้าเหรอ คอนเสิร์ตที่ผ่านมาหลายคนจับจิ้นกับนนท์
ครับผม
มีการแตะตัวมีการแบบ
มันยังไงล่ะเอ็นอ่
ที่รักไม่ต้องหยุดนะไม่ต้องมา
มันยังไงบ้างมันยังไงบ้างมันเป็น feeling หรือว่ามันแบบเคิร์ฟหรือว่ายังไง
า มันเคลิ้มไหมมันเคลิ้มไหมเออ
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ไง แต่คือจริงๆผมอยู่กับนนท์อ่ะมันก็คือนนท์ไม่ใช่ ไม่คืออย่างที่บอกในคอนเสิร์ตก็คือนนท์อ่ะเป็นคนที่เวลาผมหันไปอ่ะมันจะคอยตลอดมันจะคอยรับเราตลอดอะไรเงี้ยไม่ปล่อยให้เราเหงา
support support
เวลาเล่นมุกอะไรอะไรเงี้ยหรือเขาเล่นมุกมาอะไรเงี้ยเราคอยรับส่งกันตลอดผมรู้สึกว่า เหมือนพออยู่ตอนนั้นเรารู้สึก safe แล้วก็ นนท์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานมากๆคือผมเนี่ยอาจจะอยู่แบบ10 ปีก็จริงแต่10 ปีแล้วมันหายไปแล้วมันหลายปีอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่นนท์คือเขาอยู่มาตลอดเพราะฉะนั้นน่ะมันเหมือนแบบผมได้ inspiration จากเขาเนาะแล้วก็เหมือนมีเพื่อนที่เราสามารถคุยแล้วเราเข้าใจกันได้ในบางมุมที่บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
อ่า
หรือเพราะอยู่กับเขามากมันเลยทำให้ยูเจฟปลดล็อกไปทุกอย่างอย่างไม่รักไม่ต้องมาแคร์เราก็ต้องเต้นตามนนท์
นี่เขาเรียกว่าชมจิ้นนะเนี่ย
สาวายเออยังไงบ้างมันปลดล็อกมะ
ไม่ ตลกมากแต่ว่า จริงๆอะเราอยากทำโชว์ที่มันแบบว่าเราได้ออกไป explore เพราะเราจะไม่ค่อยเห็นนนท์เต้น เราก็ไม่ค่อยเห็นผมเต้นหรือเปล่าวะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นผมเต้นเท่าไหร่
อ่า
อ่าฮะ
แต่เหมือนแบบพอเรามาเจอกันอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยทำสิ่งนู้นสิ่งนี้มาแล้วเราทำสิ่งใหม่ๆบ้างไหมอะไรเงี้ยคนอาจจะอยากเห็นในมุมที่มันแบบไม่เคยเห็น
อ่า แต่จริตอะแต่จริตเรามันก็จะล้ำมากจริตเรามันได้มากเลยนะ
พี่กระแส
หรือจริงๆคนไม่ควรเห็นมั้งมุมเนี้ย
เฮ้ยมันดีมันดีมันดี
มันไปแล้วเจฟ มันไปแล้ว
อ๋อมันไปแล้วใช่ไหมมันทำอะไรไม่ได้
แล้วคนก็ว้าวกับสิ่งที่รู้สึกว่าอ้าวเจฟเจฟคูไปไหน
เออ
มันไม่เคยมีอยู่นะพี่
เอ้ย
ผมพยายามจะคีปคูลอยู่แต่มันไม่เคยได้สักครั้งหนึ่ง
เรารู้ตัวไหมเวลาเราพูดถึงเรื่องกับนนท์เนี่ยเราเสียอาการอยู่
พามาแววเหรอพามาแววเหรอ
พวกคุณสองคน
ไม่แต่เห็นไหมว่าแฟนๆเขาแบบ
นี่จงใส่วายมาหลายคู่แล้วค่ะ
เขาจิ้นคุณมากนะ
เออ
เอ็นเจไงไม้ไง
คือผมพูดเสมอว่าหน้าที่จิ้นเป็นหน้าที่แฟนคลับ
อ่า
มันเราแค่ไม่ใช่
แต่เรามีหน้าที่เสิร์ฟไง
เราแค่ใช้ชีวิตของเราเป็นธรรมชาติก็พอ
อ่ะพี่ถามพี่บน
คุณเป็นอย่างนี้เหรอสองคนอ่ะ
ใช่คือผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ทุกวันนี้สบตานนท์มีแบบเขินนะมีเขินไหม
ว่าแล้ว
พี่
มีเขินป่ะจ๊ะจริง
ไม่งั้นพี่ถามว่าเราได้มองลอดแว่นเขาไปไหมว่าสายตาเขาเปล่งประกายยังไง
ไม่ค่อยเห็นตลับแว่นมัน10 อันมันสลับเปลี่ยนได้หมดใช่
อ๋อ
มันมีแบบเคิร์ฟเคิร์ฟเคิร์ฟ
ไม่มีครับพี่
แต่เขาส่งมุกอะไรมาเจฟรับหมดรับจบที่เจฟนะ
มันผมชอบไง
ชอบนนท์
ไม่ชอบมุกที่เขาเล่น
ชอบนนท์เหรอ
อ๋อนึกว่าชอบนอน
อ่า
พี่หิวกาแฟเดินไปซื้อตรงนี้ได้
เออ เออ
เจฟเลี้ยง
เออ
เจฟเลี้ยงกาแฟกัน
เออเมื่อกี้พี่ไม่ได้กินกาแฟไปเลย
ก็คือ เข้าใจคุณเป็นคนแบบเซนส์ใกล้ๆกันอะไรอย่าง
เอ
อ๋อ
เงี้ย
คือรู้ทันกันอย่างนั้นเหรอเจฟ
อ
อะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ามันเป็นคนประเภทเดียวกัน
คนแบบคนดีๆเหมือนกันคนดีๆ
อ่า
แล้วมุกบนเวทีนี่มันสดไหมหรือยังไงหรือว่ามันส่งให้กันโบ๊ะบ๊ะเลย
เตรียมกันเลยยังไงหรือว่า
เตรียมกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นมุกสด
สะกิดกันไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปอย่างนี้นนท์
ไอซ้อมท่าเต้นอะซ้อมแต่มุกก็ไม่ได้ให้ซ้อมเท่าไหร่
อ่า อ่า
ส่วนมากสดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพอมันเกิดกระแสมาเราได้ปรึกษา
ได้คุยกันไหมกับนนท์
คู่เราไหมว่าเออมันยังไง
ปรึกษาหา solution เหรอ
ไม่ถามความรู้สึก
ยังไงดีอ่ะเราควรจะไปต่อไหม
ฮัลโหล มึงทำไงดีวะอย่างเงี้ยเหรอ
เออเรา
เราจะไปต่อดี
ไม่มี
ไปต่อ
ไหม
เออ
ไม่มีเราก็ธรรมชาติของเราคือผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากเห็นความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วถ้าเราไปคิดเรื่องนี้มันจะกลายเป็นว่าเราไปพะวงหรือไป
อ่า อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าให้มันเป็นธรรมชาติไป
และลุค ครูของเจฟจะได้เห็นกันอีกไหม
ก็เห็นอยู่เรื่อยๆผมก็เท่เมื่อกี้ตอนเดินไปรับรางวัลก็สะดุดอยู่
อ่า
เราก็มีสะดุดอะไรอะผมอะ
อ่า อ่า
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ดราม่า
ครับ
เรื่องดราม่าในคอนเสิร์ต
ขออนุญาตถามกัน
ครับ
วัน
ดราม่าเพลงเรา
น้องน้องไบรท์
อ่า
คอนเสิร์ต
ไบรท์เพื่อนเรา
ครับ
กับน้องไบรท์เป็นไงบ้าง
ตอนไปหาเนี่ยของที่พี่ไบร์ทไปรอ
คน คนไปโฟกัสเรื่องนี้เรื่องการร้องเพลง
จริงๆ คือต้องบอกว่า element ในโชว์อะมันมีหลายอย่างมากๆ
อ่า
ที่มันแบบอยู่ดีๆผุดเพิ่งผุดขึ้นมาอะไรเงี้ย อย่างผมร้องเพลงกับไบร์ทอะมันมีบางเพลงที่แบบเพิ่งมีต่อหัวออกมา เพราะฉะนั้นบางทีมันแบบโอ้มันมีหลายอย่างน้อยในการขึ้นคอนเสิร์ตมันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นผมว่าคือแต่ว่าผมอะไบร์ทเป็นคนที่พยายามมาก มีคน passion มากผม มันนัดตลอดว่าเอ้ยพี่มาท่อนนี้เดี๋ยวผมจะอย่างนี้ได้ไหมพี่แบบอันนี้นะคือผม
อ่า
cheer up น้องตลอด แล้วก็ติดตามผลงานน้องตลอดผมว่าไบร์ทก็เป็นในแบบที่ไบร์ทดีที่สุดและไบร์ทก็จะเป็นแบบดีที่สุดเท่านี้
อืม
คือเรายืนยันว่าเขาก็ตั้งใจแล้วก็เต็มที่แล้วอะไรเพราะบางคนจะมองว่าดูเขาเหมือนกับแบบไม่ซ้อมอ่อน
ไป ที่ อ่อนซ้อมอะไรเงี้ย
ไม่พี่มันอาจจะมีหลาย ๆ คลิปอย่างเช่นแบบว่าไปถอด in-ear อะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า
in-ear ผมก็ไม่มันไม่นี่เหมือนกัน
มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอืม
ใช่มันไม่มีปัญหาอย่างเช่นแบบ delay บ้างหรือว่ามัน noisy มาก
อ๋อ
ๆ อะไรเงี้ยมันก็มีบางมุมอะไรพวกนี้เหมือนกันที่บางทีมันเป็น
อืม
technical problem ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเองวันแรกผมวันสองผมติดอยู่ในราง
อืม อืมอ๋ออ่า
ข้างล่าง
อ่า
และ safety หลุดก็มีมันมีอะไรพวกนี้
อ่า
อาจารย์เราเห็นเรายืนอยู่ข้างหลังใช่ไหมพอมันขึ้นอ่ะ
เกิดขึ้น ผมยืนอยู่ตรงกลางเลยแล้วผมว่ากลางมันเลย
เออ
แล้วผมก็ถอยมาอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นอ่ะมันมีหลายอย่างมากที่เกิดขึ้นโดยที่
อ่า
อืม
เราไม่สามารถพูดออกมาได้
แต่ว่าเจฟก็ได้รับกระแสตั้งแต่
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงเพราะว่ามันเป็นวันแรกอีกวันนึงเขาจะต้องขึ้นเวทีอีกอะไรอย่างเงี้ย
น้องยังไง
ไบร์ทเป็นคนเข้มแข็งมากนะไบร์ทเป็นคนที่แบบคือแบบเฮ้ยพี่แบบผมทำได้พี่ผมจะทำให้ดีขึ้น ในวันที่สองไบร์ทร้องดีขึ้นแบบมากๆ
น้องน้องได้มาปรึกษาพอหลังจากวันแรกใช่ไหมเขาได้มาปรึกษาไหมว่าเอ้ยเพลงยังไงอะไร
มีเราก็มีแบบมีปรับปรุงมีแบบว่าเฮ้ยแบบอันนี้ยังไงอะไรเงี้ยเออผมก็รู้สึกว่าเออน้องมันตั้งใจมาก
ถ้าในฐานะของขอโทษนะในฐานะของที่เป็นเจ้าของเพลงพอเราได้ยินเขาร้องอ่ะ
ๆผมว่าทุกคนคือผมไม่เชื่อว่ามีเวอร์ชันที่ดีที่สุดเวอร์ชันเดียวผมไม่เชื่อว่าเวอร์ชันผมมันคือดีที่สุด
อืม
ทุกคนมีรสนิยมในการฟังเพลงที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะมาจัดว่านี่คือดีไม่ดี เพราะฉะนั้นเออมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนมองว่าอันนี้เราชอบอันนี้เราไม่ชอบมากกว่า
ในคอนเสิร์ตครั้งนี้เราสี่คนคิดว่าเราซ้อมกันเต็มที่
โอ้เต็มที่ถ้าจะนอนที่ห้องซ้อมแล้วนะฮะ อีกนิดนึงจะนอนที่ห้องซ้อม
ไม่แต่ชุดเราดูเตรียมนอนเหมือนกันนะ
พี่หลบตรงนี้นะพี่เอาอันนี้ไปรวมกันเป็นก้อนเดียว
อ่ะเจฟจะเล่นก็แปลว่ะไปแล้ว
เออเจ๊ห่วงความรู้สึกของไบร์ทไหมครับว่าค่อนข้างโดนหนักเหมือนกันทั้งแบบว่ากระแสวิจารณ์แล้วก็ความ
จริงจริงจริงเป็น จริงจริงจริงๆผม หนึ่งก็คือเป็นห่วงแล้วก็แต่เชื่อมั่นว่าไบร์ทเป็นคนที่เข้มแข็งมาก เพราะฉะนั้นผม เขาก็ต้องแบบเต็มที่ในทุกๆงานที่เขาไป
แต่ในสิ่งที่
ไม่ ไม่ให้กับให้การให้กำลังใจเขายังไงตอนนั้นจากรอบวันแรกที่แบบเขาเจอปัญหาหนักพอวันที่สองต้องขึ้นเวทีกับเราอีกแล้ว
จริงๆผมเชื่อว่าบางทีอ่ะการพูดอ่ะมันไม่ได้ไปช่วยอะไรอะไรเงี้ยผมแค่มองตาเขาก็รู้แล้วว่าเขาพร้อมที่จะแบบพัฒนาขึ้นไปอีกปรับปรุงขึ้นไปอีกเพราะว่าอย่างที่บอกคือ technical problem เรา
อ่า
ช่วยอะไรไม่ได้
ไม่ได้
แต่วันตอนจบ คุณก็ระบายความรู้สึกกันนะคะว่าก่อนจะชมเลย
ใช่ใช่ใช่คือผมไม่เชื่อว่าทุกคนอ่ะ เราเป็นนักร้องนะเราไม่ใช่ machine นะ
อ่า
บางทีมันมีแบบผมเนี่ยไอ้ลืมเนื้อเนี่ย ประจำ
อ่า
ร้องเพี้ยนบ้างนู่นนี่บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราสุดท้ายเราคือมนุษย์เราไม่ใช่ เราไม่ใช่แบบว่า machine ที่แบบเป๊ะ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 อะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมว่าเออใครก็แบบสามารถแบบ
เป๊ะๆได้อ่า
adjust ตรงนี้ได้แต่ว่าแค่ว่าเรารับมือกับมันไงแล้วเราทำให้มันดีขึ้นยังไง
อ่าจะได้ แก้ปัญหายังไง จะไม่ได้เห็นความตื่นเต้นของเขาไหมฮะกับการขึ้นโชว์
ผมว่าทุกคนตื่นเต้นนะ
อืม
ผมตื่นเต้นมากนะเอาจริง เพราะว่าทุกคนอ่ะมี sequence โชว์กันแค่ 4 เพลง เราต้องทำให้สุดในทุกๆ sequence เพราะฉะนั้นอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็มันมีอะไรหลายอย่าง เช่นว่าตอนเช้าอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมี smoke อะไรเงี้ยตอน run through เข้าไปในคอเสียงจะมาไหมวะ
อ๋อ
อ่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็มี
า
อ่า
ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดี
ใช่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 
จะมีอีกไหมคะ หลายคนถามว่าสี่คนจะมารวมตัวกันอีกไหมคะ
เดี๋ยวโทรหาทอยกันว่าทอยมันจะออกจากถ้ำเมื่อไหร่อีกทีนึง
ถามว่าเงินเติมเกมหมดหรือยัง
เออต้องถามผมใช่ผมต้องไปแบบเปย์ดิเปย์ในเกมเลยอะไรอย่างงี้เพื่อให้ออกมา
เออเราต้องให้เพื่อนใช้เงินเยอะ จะได้ออกมาทำงาน
แต่ว่าอย่างที่บอกคือแบบติดตามผลงานแล้วก็ หวังว่าจะได้เห็นผลงานพวกเขาจริงๆอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่จริงมากๆเพราะเรารู้สึกว่าแบบทุกคนควรค่ากับการรัก เพราะฉะนั้นก็แบบว่า รอผลงานทุกคนมากๆ
ๆเหมือนวันนั้นคือที่พอทอยพูดเจฟพูดขึ้นมาทันทีว่า
โอ้ คือผมอะ sentimental กับทอยอยู่แล้ว เพราะว่าทอยบอกเออกูไม่ทำเพลงแล้วกูแบบไปเบื้องหลังแล้ว นี่พูดเดี๋ยวจะร้องไห้แต่ว่าคือรู้สึกว่า มึงไม่ควรอยู่ทำเพลงจริง เพลงมันเป็นแบบ คือเขาคือ king ในที่ของเขาจริง ๆอ่ะ แล้วแบบร้องเพลงอะไรมาก็คือทอย มึงเป็นนักร้องเพื่อน มึงจะเป็นโปรดิวเซอร์ก็ด้วยก็ได้ แต่มึงคือนักร้อง มึงต้องอย่าหยุดร้องเพลง
ร้องเพลงเราก็ยังเป็นเพลงของเรา
ใช่ ใช่ จริง ๆ แล้วผมชอบด้วย ผมชอบฟัง เปิดเข้าไปฟังบอกทอยมึงร้องโคตรดีเลยว่ะ อยากฟังแบบเต็มๆเพลงอ่ะแบบทำให้ฟังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่า มันดีจริงๆเราไม่อยากให้มันหายไปอ่ะเอออยากให้มันทำเพลงต่อไปเรื่อยๆ นี่กดดันผ่านสื่อเลยนะเนี่ย
อ่
อ่า
ทำเพลง
า
ไม่
เพื่อนทำเพลงเพื่อน
จริงๆพอเขาพูดเสร็จแล้วเราลงไปคุยกับเขาไหมว่าเขาจะกลับมาไหมเพราะหลายคน
เออ
อ๋อผมยังย้ำต่อไปเรื่อยๆ ผมไปนั่งอยู่ห้องเขาแล้วผมบอกทำเพลงเถอะ
กอกกูเหรอ
เอาไปกรอกหูไป
จนทอยบอกว่าเออกูทำแล้วกูทำแล้ว
อ่ะ
เรา
อ่าโอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นเจฟห้ามซื้อกีตาร์ทอยทอยจะได้กลับมาทำเพลง
ผมก็เลยไม่ซื้อผมสั่งกีตาร์ใหม่
อ่ะพี่เจฟอย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อน อ่ะพี่เจฟนิดนึงก่อนหลังนิดนึงโอเคครับ เดี๋ยวอีกทีครับเจฟจ๋า
เราเหมือนกูนอน
เจ๊อย่าพึ่งนะต้องพี่ก่อนนะ
โอเคจ้องที่ต่อเจฟลูก
อ่ะกล้องนี้นะครับแป๊บนึงนะครับโอเคหนึ่งหนึ่งสองสามดีครับขอแนวตั้งนิด
เอามาลูก
ก็ต้องพูดกับแม่
นึงนะครับโอเคหนึ่งสอง
ว่าทำไมสื่อแม่ยังไงอ่ะ
อันเจฟตรงนี้จ้า โอเคหนึ่ง
อ่ะพี่เจฟ
ไม่สื่อ
อีกรูปนะพี่เจฟ
เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ไปครับจะค่อยๆไล่ไปครับพี่
ตอนที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ขอเปลี่ยนนิดนึง
ยืนตรงเนี้ย
เออใช่จะมีรูปรางวัลแป๊บหนึ่งนะอ่ะ เจฟครับมาหนึ่งสอง ติดใครข้างหลังไปแล้วเจฟครับบ้างพี่นะเมื่อกี้ติดคนโอเคดีครับ
อ่ะพี่เจฟตรงกลางค่ะ 5 4 3 2อ่ะ
หล่อละมุนมาก
เกลียดการเชื้อเชิญหลอกล่อด้วยคำว่าหล่อ
อ่ะเจฟให้กล้องสาววายด้วย
อันนี้รักกล้องนี้ด้วยค่ะ
อีก
โค้ดกล้องนนท์ค่ะ
เจฟขยับลงมาเองมาหน่อยมันบังหน้าเออกล้องเนี้ย ลองไม่คิดกูลองแบบน่ารักน่ารัก